ครับเดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบไอ้ตัวเป่านี่ฮะ ที่ ขายอยู่นะฮะเป็นชนิดแบบหนา ก็จะลอง ทำเป็นลืมนะฮะถ้าเป็นลืมว่าอยู่ในกระเป๋าเสื้อที่เดินป่าหรือว่าเข้าป่านะฮะเสร็จแล้ว เอาไปซักเข้าเครื่องซักผ้าดูแล้ว จบมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามชมว่าตอนซักเสร็จมันจะเป็นยังไงใส่เครื่องนะ เดี๋ยวรอดูครับ จะใส่กระเป๋าเสื้อตรงนี้นะใส่ตัวนี้ครับกระเป๋าเสื้อตัวนี้ครับ ไม่ต้องกัดกระดุมนะใส่ไปอย่างนี้เลยครับนี่ครับ ใส่กับชุดที่เข้าป่าพวกนี้เป็นหมวกเป็นผ้าพันคออะไรนะ นี่ครับชุด ก็เดี๋ยวก็ จะทำการเปิดเครื่องนะฮะ ผ้าเอาแบบ ผ้าหนาสกปรกมากเลยนะ ระดับน้ำก็เยอะเลย ครับสตาร์ทเครื่อง ครับทำงานครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะฮะว่า ตัวเป่าเราจะตอดไก่เราจะเสียหายไหมรอชมครับผม มาครับซักผ้าเสร็จแล้วครับเครื่องหยุดแล้วนะฮะตอนนี้เรามาดูว่า ไอ้ ที่เป่าเราจะเป็นยังไงมั่งฮะ อยู่ไหมเนี่ยหาเสื้อตัวนั้นก่อนนะ เสื้อตัวนี้ครับจำได้ ของอยู่ในกระเป๋าเสื้อไหม ไม่อยู่ครับข้างนี้ไม่อยู่ดูข้างเลย ข้างนี้ก็ไม่อยู่แล้วครับของออกหลุดออกจากกระเป๋าเสื้อครับ เรามาดูนะฮะว่าของจะยังใช้ได้ดีอยู่ไหม อยู่ไหนเอ่ย ห่านครับอยู่ตรงนี้ครับ ดูครับที่นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ไม่เสียหายเลยครับผม ดูดีเหมือนเดิม อาจจะมีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่นะฮะ ลองเดี๋ยวลองเป่าดู เหมือนเดิมครับผม ทุกอย่าง เหมือนเดิมปกติ ไม่เสียหายนะครับไม่บุบ นะฮะ เหมือนเดิม นะฮะ รู้สึกมีบุบตรงนี้หน่อยนึงแต่ว่าทุกอย่างเหมือนเดิม มีที่นิดนึงนะฮะ แล้วก็ดัดๆหน่อยก็ใช้ได้ครับ สรุปก็ของใช้ได้ดีครับ มีนิดนึงที่บุบตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ยุบไปหน่อยนึง ตรงนี้ยุบไปหน่อยนึง โดยรวมก็ใช้ได้ครับ ครับมีของมาสามชิ้นครับผม ตามนี้ครับ ครับสามชิ้นครับผม